สวัสดีครับอาจารย์ผมนิกรครับอาจารย์
สวัสดีตอนเช้าเป็นไงตื่นเช้าเลย
ผมตื่นมาตั้งแต่ ตีหนึ่งแล้วครับอาจารย์ผมนั่งทำงาน
เออว่าไงเอ่ย
เอ่อ ตอนนี้ผมมีเรื่องจะปรึกษาอาจารย์นะนะครับ หมายความว่าตอนนี้มันเป็นวิกฤตของประเทศอย่างหนึ่งอะนะอย่างที่เรารู้กันอาจารย์ว่าประเทศเราต้องการที่ว่าอ่าต้องการดึงผู้ลงทุนก็ดีดึงอะไรต่างๆอะนะอาจารย์ เด็กในวิไลเกษตรซึ่งว่าผมไปวางงานให้ทำได้อาจารย์นะฮะทำได้นะอาจารย์นะฮะแต่ระบบเนี่ยระบบเนี่ยมันไปครอบอยู่มันไม่สามารถจะทำได้เนื่องจากว่าเนื่องจากว่า อ่าระบบของ คือของอาจารย์นะนะที่สอนผมมาก็คือ Agro Industry นะอาจารย์นะก็คือผลิตตลาดจัดการ มีความรู้ผลิตตลาดจัดการอย่างเดียวถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนะโอเคใช้ได้นะอาจารย์นะแต่หลังจากนั้นแล้วปุ๊บนะครับเราจะต้องวิจัยเพื่อต่อยอดในการที่ว่าออกไปสู่ต่างประเทศนะครับอาจารย์อันเนี้ยวิชาเกษตรมันไม่มีมันต้องไปเอาวิชาอิคิไกหรือว่าไอ้ที่มีสอนในจุฬานะฮะอาจารย์ซึ่งว่า มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ผมได้ไปเรียนจากโรงเรียนเมตตาศึกษาที่ที่ในวัดเจดีย์หลวงอาจารย์นะครับไอ้สมัยผมเรียนป ห้า ถึงม สามก่อนมาเกษตรนะอาจารย์นะครับ หมายความว่าเราจะต้องหา passion ในตัวเราให้เจอก่อนค้นหาตัวเราให้เจอก่อนว่าชีวิตเรามีเป้าหมายอะไรอาจารย์นะฮะเมื่อชีวิตเรามีเป้าหมายอะไรเราก็ทำงานตามเป้าของเรา เป้าหมายที่เราทำตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงปัจจุบันนะอาจารย์ที่อาจารย์มาเห็นวันนั้นนะอาจารย์นะปรากฏว่า ไอการทำงานทั้งหมดเป็นไปได้หมดเพียงแต่ว่าตอนนี้เราสามารถทำได้ทุกเรื่องแต่การทำได้ทุกเรื่องมันหมายความว่าถ้าสมมุติในระบบของ ของข้าราชการนะนะอาจารย์นะเขาจะต้องไปกู้เงินอาจารย์ต้องไปกู้เงินนะครับ อ่าไปกู้เงินก่อนได้เงินมาแล้วถึงทำแต่ในระบบของการท่องเที่ยวอาจารย์นะฮะใช้ฝีมือไปทำเลย ซึ่งว่าเด็ก เด็กที่ผมไปพัฒนาตรงเนี้ยผมเอาหลักตรงนี้ไปใช้กับเขาอาจารย์นะฮะใช้กับเขาเมื่อใช้กับเขาแล้วปุ๊บเราประสบผลสำเร็จอาจารย์นะฮะก็คือว่าเด็กเราสามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นเขาทำได้หมดอะในสิ่งที่เขารักเขาปรารถนาละ คือเราต้องเอาเทคโนโลยีเป็นตัวนำอาจารย์ที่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 ผมไปติดปัญหาคราวที่แล้วที่ที่พอสพอไอ สมพรนครส่งเด็กให้อาจารย์ที่อาจารย์คงจำได้เด็กเกษตรจบปริญญาตรีน่ะมันมาเห็นผมทำงานออนไลน์มันตกใจอาจารย์มันบอกนะในชีวิตของมันไม่เคยเห็นนะเมื่อไม่เคยเห็นแล้วปุ๊บ อันเราเจอปัญหาเทคโนโลยีผมก็เลยกลับมาพัฒนาร่วมกับร่วมกับครั้งแรกผมปฏิบัติร่วมกับอ่า ไอ้เกษตรรุ่นน้องผมที่มันสอนอยู่วิทยาลัยเกษตรกรรมลำพูนนะที่ผมผมอ่านโทรไปหาอาจารย์อาจารย์คงจำได้นะครับ
อืม
ผมไปผมไปหาเขาเขาก็บอกพี่ผมเช่าหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะอ๋อไม่รู้เรื่องผมก็เลยเข้าไปอ่าเขาก็แนะนำผมให้ไปวิทยาลัยเกษตรกรรมอ่าเชียงใหม่นะฮะอาจารย์เพราะว่ามีเด็กร่วมพันคนนะครับบอกพี่เป็นเป็นพันคนแล้วปุ๊บมันน่าจะหาได้ง่ายๆนะครับ
ได้
ผมก็เข้าไปวิจัยตรงนั้นอาจารย์ ปรากฏว่าเราประสบผลสำเร็จนะครับ จะกระทั่งว่าไปร่วมกับเจรจากับกองทัพอากาศกองทัพอากาศบอกถามคุณจะทำร่วมยังไงผอก็ไปไม่เป็นนะอาจารย์นะครับผอก็ไม่เป็นเพราะอะไรผอไปไม่เป็นผอก็อยู่ในกรอบอะฮะหมายความว่าเขาถูก
อ่า
fix mindset อยู่อาจารย์ตรงนี้ปัญหาของระบบ คือ fix mindset เนี่ยจะจะจะเปิดให้ไป growth mindset ได้ยังไงในระบบที่ข้าราชการทั้งหลายอาจารย์อาจารย์พอแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้นะมันคงจะยากเลยเหตุผลเพราะว่า
ครับ
ในระบบเก่าเนี่ยมันยังเป็นเก่าอยู่เนี่ยต้องรอรัฐบาลใหม่เนี่ยต้องถึงรัฐมนตรีต้องให้เขาเปิดครูดูแล้ว ระบบราชการเนี่ยมันตาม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 ระบบทำตามนายสั่งว่างั้น
ครับ
ถูกไหมเออทำตามข้างบนสั่งถ้าข้างบนเขาไม่เห็นด้วยมันก็จบ
ครับ
ถึงครูบอกว่าเรื่องนี้มันต้องถึงระดับกระทรวง ระดับกระทรวงศึกษาระดับกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษาก็คือของอาชีวะ กระทรวงเกษตรก็เขาให้ของกรมวิชาการอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ทีนี้ระบบราชการเดี๋ยวนี้ เออ ผู้ในการเขายังฟังข้างบนและถ้าข้างบนไม่เข้าใจในจบเลยเพราะว่าเราทำโครงการใหญ่ ทำโครงการระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันต้องถึงข้างบนถึงแค่วิทยาลัยไม่พอเชื่อครู เขาไม่สนับสนุนหรอกไม่พอ ยกเว้นว่าเรื่องนี้เราออกมาทำส่วนตัวนั่นก็อีกเรื่องนึง รู้มีความคิดอย่างนี้นะเอ๊ะมันน่าจะหา
ครับ
ที่มาที่ทำเป็นของเอกชนเนี่ย ซึ่งที่เขาสามารถที่จะไปกู้เงินมาจากธกสมาลงทุนได้น่าจะทำแบบนี้น่าจะดีกว่าเพราะราชการเนี่ยมันเอามันเอาราชการเนี่ยมันก็อยู่ผู้ผู้บังคับบัญชาถ้าผู้บังคับบัญชาไม่เอาด้วยเขาก็จบดรสนอจะเอาไงอาจารย์จะเอาไงแต่ถ้าผู้บังคับบัญชาก็ไม่เอาด้วยมันจบแค่นั้นนะ
คือคือ ใช่ครับเป็นเรื่องจริงครับ
เออถูกไหมเออเรื่องจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครูว่าเนี่ยมัน ข้อที่หนึ่งแหละ มันต้องรอที่รัฐบาลใหม่เนี่ยว่าเออเราเสนอรัฐบาลเลยให้รัฐบาลเขาเห็นด้วยให้กระทรวงเขาเห็นด้วยเขาจะสั่งการมานั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองถ้าราชการไปไม่ได้แต่ครูดูแล้วทำของเอกชนดีกว่าวะ
ผม
จริง
คือตอนนี้ผมทำงานร่วมกับที่ที่อาจารย์ไปพักวันวันแรกนะอาจารย์นะฮะอันนั้นเป็นเป็นของอ่าสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นสนิทสนมกับผมอาจารย์นะฮะเขามีที่พักมีมีที่เรียนรู้อะไรเยอะแยะไปหมดอะนะครับมีห้องพักมีอะไรอันวันที่วันที่ผมพาอาจารย์ไปวันแรกก็คืออยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
อืม เออ อืม
วันที่สองเราอยู่ที่แม่แตงอะนะอาจารย์อาจารย์คงจำได้ที่แม่แตงอะนะครับ
ใช่ อืม จำได้จำได้จำได้
อันที่แม่แตงกองของเขาอีกเมื่อเป็นของเขาแล้วปุ๊บอะนะครับเนี่ยที่ผมปรึกปรึกษาอาจารย์ก่อนก็คือว่า
เออ
เดี๋ยวผมจะวางงานร่วมกับเขานะอาจารย์ฮะร่วมงานร่วมกับเขา
เออดีที่ดีที่ดูดูแล้วดี
และขออาจารย์เป็นตัวเปิดตัวเปิดประเด็นได้ไหมว่าเราจะไปคุยกับรัฐมนตรีทุกกระทรวงนะครับอาจารย์เพราะว่าผมมีที่มาที่ไปของงานทั้งหมดนะครับผม
อ่าให้เขารอได้ได้เราต่อรอทั้งรัฐบาลใหม่ก่อน
ครับ
เราเอาเรื่องนี้เข้านำเลย
ผม
แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลให้เขา
ผม
โอเคนะ
ผมทำอยู่ใน เอ ไอ อยู่ครับอาจารย์อาจารย์ดูในในในเอ
โอเค
ไอ นะครับเพราะว่าผมทำในสื่อของทุกของโลกแล้วก็เสร็จแล้วตอนนี้ผมกำลังเชื่อมต่อระหว่างการศึกษาการเมืองการปกครองการท่องเที่ยวนะอาจารย์นะฮะทุกคนพร้อมจะทำงานหมดครับอาจารย์เพราะฉะนั้นว่า
ดีแล้ว ได้
ขออาจารย์เป็นทุกคนเปิดประเด็นนะครับว่าเราจะเปิดประเด็นให้ว่าเราจะทำยังไงให้ประเทศของเราอ่ะเป็นแหล่งแหล่งที่ให้ทั่วโลกรู้จักอะนะมาลงทุนมาทำนะฮะอาจารย์นะขออาจารย์เป็นคนนำนะครับอาจารย์ครับ
โอเค ดี ได้ได้เลยต้องรอรัฐบาลใหม่นี่แหละโอเคนะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ล่วงหน้าครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ